ครับ
วันนี้น้องภูมิจะไปไหนครับ
ครับปันเปไปเจ็บรังกับ
วันนี้นะคะ แม่กับน้องภูมินะคะก็จะไปซื้อของที่เซเว่นกันนะ แต่ว่าวันนี้เราจะปั่นจักรยานไปกันนี่และเนี่ยคือจักรยานของน้องภูมินะคะ แต่ว่าแม่ไม่ได้ปั่นไปนะ แม่จะเดินตามน้องภูมิไป เพื่อดูแลความปลอดภัยให้น้องภูมินะครับ ก็เวลาเราจะไปเซเว่นสิ่งสำคัญที่ต้องห้ามลืมนั่นก็คือแมสนี่นะคะ น้องภูมิก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อคลุมใส่หมวกนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดด้วย โอเค พร้อมยัง
ผม
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังที่จะไปเซเว่นกันนี่น้องภูมิก็ปั่นจักรยานคู่ใจไปนะ เป็นจักรยานสีส้มที่เราใช้ถ่ายคลิปกันบ่อยๆนะคะ ส่วนแม่นะคะ ก็เดินมานะ น้องภูมิดูรถด้วยนะครับ
นี่ นี่
ไปครับครับ
นี่
กันแล้วตอนนี้ก็มาถึงหน้าหมู่บ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอารถไปจอดไว้ก่อนปะเอารถไปจอดไว้ก่อนนะ ขึ้นไหวเปล่า นี่ตามหมู่บ้านนะคะเขาก็จะมีเอ่อที่จอดรถไว้ให้ด้วยนะน้องภูมิมาขึ้นไหวเปล่า โอ้เก่งมากครับบายอ่าเนื่องจากที่เราต้องเอารถไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องเดินไปนะ เพราะว่าเซเว่นมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง ข้างหน้านะ มันจะมีรถนะคะ ซึ่งอันตรายมากๆ ถ้าเราจะเอาจักรยานไปเนี่ยมันอันตรายนะคะ ก็เลยต้องเดินจูงมือกันไปแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวกระต่ายอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดินไปตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ ที่เดินไปหน้าหมู่บ้านนะคะตอนนี้นะคะ เราก็เดินกันมาถึงหน้าเซเว่นแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องภูมิจะซื้ออะไรบ้างไปอ่าเดี๋ยวหยิบตะกร้าก่อน ไปวันนี้น้องภูมิจะซื้ออะไรบ้าง ไปเลย
ไป
ระวังนะ ภูมิจะซื้ออะไรมั่งเนี่ยวันเนี้ย ซื้อขนม ไปดูซิว่าของที่น้องภูมิชอบกินมีอะไรบ้างนะคะ ลองดูซิว่าน้องภูมิชอบกินอะไรบ้างไปดูซิ เอ๊ะหาหยุดตรงจุดแรกนะคะ ดูซิว่าน้องภูมิจะหยิบอะไร มีเปล่ามีที่น้องภูมิชอบกินไหมอ่าลองไปดูซิ อันนี้เป็นน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็น้ำอ่าไปแล้วครับ ที่น้องภูมิจะซื้อคืออะไร นม ไหน เอามาไหน ดูซิน้องภูมิเลือกถูกเปล่าอ่ายังไม่ได้นะคะ ตอนนี้
อืมเอ๊ะกับปัง
อ่ะนี่น้องภูมิได้แล้วค่ะมาดึงโซนขนมปังก่อนอ่าหยิบมาได้หนึ่งอันอ่าแล้วเอาไหนอีก
ปีโป้
ปีโป้อ่ะนี่ปีโป้ได้สองอย่างแล้วนะได้สีเขียวมาเอาไหนอีกครับอันนั้นน้องภูมิไม่เคยกินนะอ่ะ เอ๊ะมีอันไหนอีกนะ โยเกิร์ตไงใช่ไหม เอาโยเกิร์ตเปล่า อ่าโยเกิร์ต โอเคแล้วมีอะไรอีก
เอา
นมไหนน้องภูมิกินกล่องไหนครับ มีไหม ไมโลใช่ไหม อ่าไมโลอ่ะ ครับได้ไมโลอีกหนึ่งกล่องนะ ไหนดูซิเอ๊จะมีอะไรอีกหรือเปล่าไหนดูดิ ขนม น้องภูมิกินขนมอันไหนอะ เป็นไฟไงเป็นไฟอยู่ฝั่งนู้นครับ ขนมที่น้องภูมิกินนะก็เป็นขนมแจ็คนะคะแต่ว่าเขาเรียกเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่เฟรนช์ฟรายอยู่นี่ นี่นะคะที่น้องภูมิชอบกินแม่ก็ซื้อเป็นห่อเล็กเขานะคะนี่อ่ะ ไป พอยังครับ ยังไม่พออีกนะอ่ะจะเอาอะไรอีก โอ้โหตอนนี้ถือตะกร้าแบบเลือกเองเลยนะคะ ยังไม่พอเลยนะ เอาอะไรอีกอ่ะ เอาอันนี้เปล่าเนี่ยที่หนูกินเนี่ย โอเคไป
ไม่เอาแค่นี้
เอาแค่นี้นะ ใช่ไหม
ไหวดี
ครับ ตอนนี้น้องภูมิก็เดินกลับมาเอารถแล้วดูซิว่ารถน้องภูมิจะยังอยู่หรือเปล่าจะมีคนเอาไปเปล่าภูมิ ฮะ ไม่มีหรอกโอ้โห
ขึ้นมาแล้ว
ฮะมาทางนี้ครับ โอเคไหนรถหนูอยู่ไหน ถึงบ้าเห็นบ่านูรถน้องภูมิอยู่นู่นนะ ไป เอารถแล้วปั่นกลับบ้านเลย ไปครับ เนี่ยปั่นไปข้างบนนี้ก็ได้ลูก ปั่นไปข้างบนนี้ก็ได้นะไม่ต้องลง ไป ไปแล้ว มาเลยไปครับ อ่าตอนนี้เราก็กลับเข้ามาในหมู่บ้านกันแล้วมาเดี๋ยว น้องภูมิจำได้เปล่าว่าน้องภูมิซื้ออะไรมาบ้างลูกจำได้ไหม
โอเค
โยเกิร์ตนม แล้ว แล้วอะไรอีกอ่ะอ๋อน้องภูมิบอกให้เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านนะ ไป อ่าน้องภูมิมาถึงบ้านแล้วโอ้โหปั่นอย่างแรงเลยเนี่ยอ่าจอดตรงไหนรถจักรยานอะ จอดยัง ตอนนี้น้องภูมิก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จะทำอะไร ถอดเสื้อ ถอดได้เปล่า ถอดได้เปล่า
เดี๋ยว
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างนะคะ นี่ในกระเป๋าแม่ นี่อย่างแรกที่ซื้อมาก็เป็นขนมปัง อันนี้น้องภูมิชอบกินมากนะคะ จะเป็นขนมปังสังขยาแล้วก็มีมะพร้าวอยู่ด้านในด้วย อ่ะ มีอะไรอีก อันนี้เป็นผงพะโล้นะแม่จะมาทำพะโล้ให้น้องภูมิกินนะคะ มีอะไรอีกครับ โอ้ อันนี้เป็นโคลามา รสสตรอเบอรี่นะคะ นี่โยเกิร์ตของโปรดของน้องภูมิ นี่ละอันนี้ซื้อมาให้ใคร
ก็
อันนี้น้องภูมิซื้อมาให้พ่อด้วยนะคะ มีอะไรอีก มีปลากระป๋องนะ แม่ซื้อมาไว้ทำกับข้าวนะ มีทั้งหมดสองกระป๋องครับ เอ๊ะมีอะไร นี่ อันนี้อะไร
เป็นสาย
เป็นไฟรายนะคะ แล้วก็นมปังของโปรดน้องภูมิอีกเหมือนกันนะ ส่วนนี้ข้าวแม่ครับ อันนี้ก็เป็นนมไมโลนะคะ มีอะไรอีก อ๋อ นี่ปีโป้ รสเมลอนนะคะ อ่า หมดยัง
ก็ได้
หมดแล้วนะ นี่โยเกิร์ตของแม่ นี่โยเกิร์ตของแม่ อันนี้ โอ้ นี่นะคะ คือของที่เราไปซื้อกันมาเมื่อกี้นะโหเยอะมากๆเลย
ไอ้ สองสองสอง
ครับ อันนี้ช้อนโยเกิร์ต โอเค ปิดคลิปไปหน่อยครับ
แต่พูดแล้วก็บายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวน้องภูมิขอตัวไปกินขนมที่ซื้อมาจากเซเว่นก่อนนะ